รถจักรยานยนต์สไตล์ครุยเซอร์คือหนึ่งในความใฝ่ฝันของคนรักการเดินทางทางไกล เพราะนอกจากรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ยังมอบความสะดวกสบายให้กับผู้ขี่และผู้ซ้อน หลายปีที่ผ่านมา Honda ได้พัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อยกระดับมาตรฐานรถจักรยานยนต์ครุยเซอร์ และล่าสุดได้เปิดตัว Honda Tune Cruiser Bike ที่กำลังเป็นที่จับตามองในวงการ วันนี้ MS Auto Review จะพาคุณไปสัมผัสทุกมิติของรถคันนี้ ทั้งดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและความคุ้มค่า เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอก Honda Tune Cruiser Bike มาพร้อมกับโครงสร้างที่เน้นความสง่างาม ผสมผสานกล้ามเนื้อที่แข็งแรงกับเส้นสายที่โค้งมน สะท้อนภาพลักษณ์ของรถครุยเซอร์แท้ๆ ไฟหน้าทรงกลมแบบเลดให้ความสว่างคมชัดกลางคืนเพิ่มความดุดันและคลาสสิกในเวลาเดียวกัน ถังน้ำมันถูกออกแบบให้มีขนาดใหญ่ รองรับการเดินทางไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย เบาะนั่งทรงต่ำช่วยให้ผู้ขี่ควบคุมได้ง่าย แม้ผู้ที่มีส่วนสูงไม่มากก็สามารถวางเท้าได้มั่นใจ ล้อแม็กขนาดใหญ่พร้อมยางที่กว้างขึ้นเพิ่มเสถียรภาพการเกาะถนน ถัดมาคือสมรรถนะเครื่องยนต์ Honda Tune Cruiser Bike ใช้เครื่องยนต์ขนาดกลางที่พัฒนาใหม่ให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัด การตอบสนองของคันเร่งนุ่มนวลแต่แฝงด้วยพลังเมื่อต้องการเร่งแซง เสียงเครื่องยนต์มีเอกลักษณ์ทุ้มหนักให้ความรู้สึกดุดันตามแบบฉบับครุยเซอร์ Honda ยังคงรักษามาตรฐานการสั่นสะเทือนต่ำเพื่อให้ผู้ขี่เดินทางไกลได้โดยไม่รู้สึกเมื่อยล้า ในด้านระบบส่งกำลังเกียร์ถูกปรับอัตราทดให้เหมาะกับการเดินทางทางไกล รอบเครื่องไม่สูงเกินไปที่ความเร็วคงที่ ทำให้การขี่นุ่มนวลและประหยัดเชื้อเพลิง ระบบคลัตช์ได้รับการออกแบบให้ใช้งานง่าย แม้ในเมืองที่ต้องเจอรถติดก็ไม่ทำให้ผู้ขี่เหนื่อยจนเกินไป ช่วงล่างและระบบเบรกถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Honda Tune Cruiser Bike โช้คหน้าขนาดใหญ่ช่วยซับแรงกระแทกได้ดี ส่วนด้านหลังใช้โช้คคู่ปรับระดับได้ ผู้ขี่สามารถเลือกความแข็งนุ่มตามสไตล์การขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางในเมือง ถนนต่างจังหวัด หรือแม้แต่การออกทริปไกลๆระบบเบรกดิสหน้าหลังพร้อม เอ บี เอส แบบ สอง ช่องสัญญาณเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถทุกสถานการณ์ เมื่อพูดถึงเทคโนโลยีและอุปกรณ์เสริม Honda ได้ติดตั้งหน้าจอดิจิทัลแบบเต็มรูปแบบ แสดงผลครบทั้งความเร็วรอบเครื่องระยะทางเกียร์และการเตือนต่างๆชัดเจนแม้กลางวันแดดจ้านอกจากนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี สำหรับชาร์จอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ รวมไปถึงระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน ช่วยให้ผู้ขี่รับสายหรือฟังเพลงได้สะดวกยิ่งขึ้น ในด้านความสะดวกสบายเบาะนั่งถูกออกแบบให้กว้างและนุ่ม รองรับสรีระทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อน ถ้านั่งสบายไม่ต้องก้มมากแฮนด์บาร์ยกสูงในระดับที่กำลังพอดี ไม่เมื่อยแขนแม้ขี่นานๆที่พักเท้าขนาดใหญ่และวางตำแหน่งให้พอดีกับสรีระทำให้การควบคุมรถในระยะทางไกลไม่เป็นปัญหา ความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ Honda ไม่มองข้าม Honda Tune Cruiser Bike มาพร้อมโครงสร้างเฟรมที่แข็งแรง ใช้วัสดุที่ผ่านการทดสอบมาตรฐานระดับสูง ระบบไฟเลดรอบคันช่วยให้ผู้ร่วมถนนมองเห็นชัดเจนยิ่งขึ้น รวมไปถึงระบบ เอ บี เอส และการกระจายน้ำหนักที่ดีทำให้การเข้าโค้งหรือหยุดกระทันหันยังคงมั่นใจ ความคุ้มค่าต้องบอกว่า Honda Tune Cruiser Bike ตั้งราคาในระดับที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดครุยเซอร์ระดับเดียวกัน จุดเด่นคือค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาไม่สูง เนื่องจาก Honda มีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศ อีกทั้งยังมีอะไหล่แท้ที่หาได้ง่าย ทำให้ผู้ที่ซื้อไปไม่ต้องกังวลเรื่องการดูแลในระยะยาว สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการเดินทางท่องเที่ยว Honda Tune Cruiser Bike ถือว่าตอบโจทย์อย่างมากเพราะนอกจากความสบายในการขี่แล้ว ยังสามารถติดตั้งกล่องสัมภาระเสริมด้านหลังหรือด้านข้างได้อย่างลงตัว เพิ่มศักยภาพในการบรรทุกสัมภาระสำหรับการออกทริปหลายวัน ถ้ามองในแง่ของสไตล์การใช้งาน Honda Tune Cruiser Bike ไม่ได้เหมาะแค่กับคนที่รักการเดินทางไกลเท่านั้น แต่ยังเหมาะกับผู้ที่ต้องการรถสำหรับขี่ในเมืองแบบเท่ๆด้วยเพราะรูปลักษณ์ที่โดดเด่นดึงดูดสายตาไม่ว่าจะจอดที่ไหนก็ตาม สุดท้ายนี้หากถามว่า Honda Tune Cruiser Bike เหมาะกับใครคำตอบคือเหมาะกับผู้ที่กำลังมองหาครุยเซอร์สักคันที่ให้ทั้งความสบาย เทคโนโลยีทันสมัยความปลอดภัยครบถ้วน และค่าดูแลที่ไม่สูงจนเกินไปไม่ว่าคุณจะเป็นนักบิดมือใหม่หรือมือเก่า รถคันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ครบ MS Auto Review สรุปว่า Honda Tune Cruiser Bike คือการผสมผสานระหว่างความคลาสสิกกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่ลงตัวที่สุดรุ่นหนึ่งในตลาดปัจจุบัน หากคุณกำลังมองหารถครุยเซอร์ที่ขี่สนุก เดินทางสบายและมีภาพลักษณ์ที่ไม่เหมือนใคร Honda Tune Cruiser Bike คือคำตอบที่คุณไม่ควรพลาด